สวัสดีค่ะ เป็นแบตเตอรี่ของ Poco เอ็กซ์ สาม นะคะ แบตเตอรี่เก่าของ Poco เอ็กซ์ สาม ตัวนี้มันแบตเตอรี่บวมนะคะ บวมมากๆจนมันโป่งออกมาเลย ตามปกติแล้วแบตเตอรี่มันจะต้องเรียบๆนะคะ อันนี้มันโป่งออกมาเลยนะคะ และทีนี้มันทำให้ฝาหลังเนี่ยอ้านะคะ ฝาหลังตัวนี้นะคะ มันอ้าออกมาเลย ขนาดปกติเนี่ยมันต้องต้องเรียบไปกับตัวเครื่องนะคะ พอแบตเตอรี่มันบวมปุ๊บ มันก็จะดันให้ฝาหลังเนี่ยอ้าออกมานะคะ และทีนี้แบตเตอรี่บวมเนี่ยมันก็อาจจะมีอาการเสื่อมด้วย เช่นแบตหมดเร็ว หรือว่าดับเองอะไรพวกนี้นะคะ หรือว่าแบตบวมจนมันไม่สามารถที่จะใส่เคสได้ หรือว่าไม่สามารถที่จะดันฝาหลังกลับไปได้นะคะ อ่ะ อันนี้จะเป็นตัวใหม่ที่ทางร้านเปลี่ยนไปนะคะ นี่นะคะ สังเกตว่าแบตเตอรี่ตัวใหม่มันจะเรียบนะคะ แล้วก็จะไม่มีรอยขรุขระนะคะ เพราะว่าเซลล์ข้างในมันสภาพดีอยู่นะคะ อ่ะ ส่วนอันนี้นะคะ เซลล์เสื่อม สภาพมันก็จะบวมแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ อ่ะ ประมาณนี้นะคะ หลังจากเปลี่ยนแบตไปก็จะสามารถใช้งานได้นะคะ ติดฝาหลังได้นะคะ
ไม่ต้องก็ได้เดี๋ยว
อ่ะ
จำเป็น
อันนี้ไม่มีปัญหาอะไรนะคะ
ถ้าลูกค้ามาจะเปลี่ยนแบตเฉยๆถ้าลูกค้ามาจะเปลี่ยนแบตเฉยๆแค่เบิกจอ
อ่ะ
ใช่สิบสอง
เวลาชาร์จเนี่ยก็จะขึ้นชาร์จด่วนเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวเสียบให้ดูนะคะ นี่นะคะ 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 ตรงสายฟ้าตรงนี้นะคะ ตรงแบตเตอรี่ตรงนี้ โอเค เรียบร้อยนะคะ ประมาณนี้นะคะ แบตเตอรี่ของ Poco เอ็กซ์ สาม นะคะ ใครสนใจเปลี่ยนแบตก็สามารถติดต่อมาได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ